อาจจะใช้งบประมาณที่สูงกว่าคนอื่นก็จริงแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาก็คือเรื่องของกำไรครับลงทุนหลักแสนนะครับแต่เราจะได้กำไรในระยะยาวเนี่ยที่มากกว่านะครับเพราะว่าเราจะสามารถได้ต้นทุนสินค้าในราคาที่ถูกกว่าแล้วเรายังสามารถกระจายสินค้าได้หมดเร็วขึ้นจากช่องทางในการกระจายสินค้าให้กับตัวแทนขายส่งเช่นเคยนะครับโดยที่วันนี้ ดิไอคอนทำระบบในการกระจายสินค้าให้เราโดยที่วันนี้ใครก็ตามที่อยากมาเป็นตัวแทนขายส่งไม่ต้องติดต่อผ่านดิไอคอนครับแต่ต้องติดต่อผ่านเราที่เป็น dealer ติดบริษัท เราจะสามารถกระจายสินค้าในมือเหล่านั้นให้กับตัวแทนที่สนใจอยากจะมาขายของออนไลน์ในรูปแบบขายส่งได้เขาจะได้เว็บไซต์เขาจะได้เครื่องมือทุกอย่างแต่เรากระจายสินค้าหมดได้เร็วขึ้นหลังจากที่เราขายของหมดคืนทุนแล้วเราไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกเลยตลอดชีวิตแต่เราจะสามารถได้กำไรในรูปแบบระยะยาวได้จากกำไรจากส่วนต่างของตัวแทนกำไรจากต้นทุนพิเศษที่เราซื้อในราคาที่ dealer รายใหญ่ในการดึงดูดตัวแทนดึงดูดหน้าร้านนะครับให้กับคนคนที่สนใจติดต่อ คนละกลุ่มและกำไรอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราพร้อมว่าแบบ